สวัสดีครับ เรากำลังจะนอนกันนะครับ
ตอนนี้ นี่เวลาประมาณกี่โมงครับเนี่ย
เออ
ตอนนี้ประมาณตีสองเนี่ยแหละมั้งครับ
ตีสองจะตีสามแล้วครับ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ทำอะไรเหรอครับไม่ยอมนอนนะครับ
เล่นเกมครับ
อ๋อเราเล่นเกมครับ
แล้วทำไมแสงแดงๆเนี่ยครับ
เพราะว่า เออไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ครับ
ห้า
เราจะนอนกันเพราะไฟไหม้นะครับ
ครับ เราต้องเปิดเสียงอะไรบางอย่างเข้า
เวลาก็
ก็
รายการ
เกือบตีสามแล้วนะครับ
ก็โอปอนะครับ
เราจะเจอเราจะเจอเด็กประถมนอนอยู่
ต้องตา
แล้วนี่ใครครับ ชื่ออะไรครับ
ที่นี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรไม่ทราบหมาเห่ากันหมาเห่ากัดกันข้างนอกนะครับ
อ้าวดังมากเลย
เอ้ยมึงอัดมึงเป็น สาม จีพี
นี่นะครับ
ป่ะ
คนนี้ชอบใครครับ
ชอบบิว
โอ้โห
คนนั้นคนนั้นคนนั้นชอบนิว
เดี๋ยวขอดูกางเกงเขาหน่อยนะครับ
อะไรมึง
เขามีอะไรดีในกางเกง เราจะตามไปดูกันนะครับ
จะเปิดผ้าครับ
เขามีอะไรดีนะครับ
ดูลูกอีพิสิทธิ์
เขาไม่ยอม มีของดีให้เราดูนะครับ
อีบิว
เออเออเออ
ขอดูหน่อยนะครับ
อีบิวทำเป็นลาบอีบิว
อืม
อุ้ย อุ้ย เซ็นเซอร์ กองถ่ายเซ็นเซอร์ด้วยนะ นี่นอนได้ยังครับเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนอน
นี่นะครับ ไฟโรแมนติกของเรา โรแมนติกมาก นี่ครับ คนนี้ชอบใครครับ
ต้องตา
โอ้โห ร้ายนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
เออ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 มึงอัดคลิปเป็น สาม จีพี
เฮ้ยเสียงอะไรครับ
อ่ะ
อะไรก็เสียงรถอ๋อเสียงจากไฟไหม้ครับ
เออเออเออ อัดคลิปเป็น สาม จี พีอ่ะ
เสียงคนวิ่งหนีกันฮะ
ไม่ใช่ครับ
ครับอัดเป็นเป็นยังไงครับอัด
เป็นเอ็ม พี สี่ ครับ
เป็นพี่เสือครับ
นี่นอนแล้วนะครับ บนโล
โอ้โห
บนโลทำคนเดียว เฮ้ย เฮ้ย
เสียงไฟไหม้คนวิ่งหนีจากไฟไหม้อะ
คนวิ่งหนีไฟไหม้อะครับ
ครับเสียงมันดังมากเลย
ไหนขอฟังชัดๆ วันนี้ วันนี้เรา ต้องจบรายงานค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ